สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายเอ๋เห็นบักทั่วอยู่อันในสวนนี่ หกเจ็ดหน่วยอยู่พี่น้อง ยายเอ๋เลยว่าสิพาพี่น้องมาเก็บเอาบักทั่วไปตำนี่ ปลูกทิ่มไว้ก็พอได้เก็บอยู่เด้จ้าพี่น้องเบิ่งแหน่ บ่ดกเด้แต่ว่าหังพอได้เก็บไปตำอยู่มื้อนี้ยายเอ๋ว่าสิกินตำบักทั่วนี่ สาม สามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วย หน่วยนี่ก็เก็บไปโลดนี่ <laughs> นี่เด้หน่วยหนึ่งพี่น้องหน่วยนี่ก็เอาไปโลด นี่จ้ะ พอได้ตำจ้ะ อยู่นี่บักทั่วแพงแพงเด้ อยู่นี่บักทั่วอัน ถ้าว่าโลหนึ่งก็ยี่สิบเหรียญพุ่นเด้พี่น้องสี่ร้อยกว่าบาทพุ่นเด้โลหนึ่ง อันนี้พ่อเก็บบ่นี่มึงยายเอ๋บ่โอ้อันนี้บ้านพ่อเก็บพี่น้องอันนี้เป็นบักทั่วขาวนี่ บ้านนี่พ่อเก็บจะน้อยหน่อยหนึ่งแต่ว่าบักทั่วอันแดงนี่ พ่อเก็บแล้วอ๋อยายเอ๋เก็บเอาบักอันพริกอันนี้ไปตำใส่บักทั่วก่อนนะอันนี้ ยายเอ๋ก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นบักพริกอีหยังพี่น้องแต่ว่าเผ็ดเผ็ดนี่ เผ็ดดีคักพ่อใหญ่เราเอิ้นอันบักพริกหัวกะโหลกพะนะยายเอ๋ก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นอีหยังดอกพ่อใหญ่เราพาเอิ้นบักพริกหัวกะโหลก อืมแล้วว่าโอ้ยเผ็ดสลบเลยเด้แล้วว่าแต่ว่ายายเอ๋เคยกินแล้วเผ็ดอีหลีจ้ะเผ็ดความเล่าอีหลีนี่ หน่วยหนึ่งนี่ เฮ็ดกับข้าวจักสองเทื่อสามเทื่อพี่น้องใส่หลายบ่ได้เผ็ดแห้ง เหลืออยู่ หน่วยหน่อยมันเหลืออยู่ห้าหกหน่วยอยู่จ้ะ อีกประมาณจักสามสี่มื้อก็สิพอเก็บอีก เดี๋ยวยายเอ๋ยังสิมาเก็บไปตำนี่ซ้ำนี่ก็พอตำแล้วจ้ะนี่ ยายเอ๋อัน ปิ้งไส้กรอกไว้เรียบร้อยแล้ว มื้ออื่นสิหาแนวออมอยู่พี่น้องเบิ่งยอดผักอีตูงามๆไปจ้าพี่น้องเว้าแล้วเฮาก็เข้าครัวจ้า มาจ้าพี่น้องบัดนี้เบิ่งอันนี้ยายเอ๋ตำบักทั่วจ้าตำบักทั่วก็แซ่บแซ่บพี่น้อง อันนี้แกงเผ็ดนี่ยายเอ๋แกงเผ็ดอันหมูใส่บักฟัก อันนี้แกงกะหรี่ปลาจ้าที่ยายเอ๋เฮ็ดวังสองสามมื้อนั่นล่ะอันนี้ก็ลวกผัก อันนี้ก็เป็นอัน อันบักฟักจ้ะยายเอ๋เอามาอันย่างไฟแม่พี่น้องจ้ะเอามาอบมันเถอะแล้วก็อันนี้เป็นไส้กรอกจ้ะโอ้เบิ่งเล็บยายเอ๋เหลือง อันถือขมิ้น เฮ็ดกับข้าวยามใดก็เฮ็ดแต่ขมิ้นพี่น้องเล็บจนเหลือง จ้ามาจ้าพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันจ้าตำบักทั่ว ของแซ่บ มาจ้าพี่น้องบัดนี้กับข้าวหลายหลายมื้อนี้กับข้าวหลายจน จักสิกินอีหยังแน่ ข้าวเหนียวยายเอ๋ มื้อนี้ข้าวเหนียวแบบบ่ค่อยอันนี้ปานใดจ้าเบิ่งข้าวเหนียวมันใหญ่เพราะว่าอันยายเอ๋มาแบบเร่งด่วน ยายเอ๋มาต้มน้ำร้อนแล้วก็มามาเอานะพี่น้องเบิ่งเหนียว โอ้ยกินยากแท้เนาะ อันมาแบบเร่งด่วนคือคืออันใน YouTube เพิ่นว่ามันการมันก็นึ่งได้ไวอยู่พี่น้องแต่ว่า <laughs> มันก็เป็นแนวนี้พุล่ะ <laughs> อันนี้ลวกผักจ้ะลวกยอดฟักทองอืม Tasty ไหม my love? I not put it so much sugar. ยายเอ๋เฮ็ดอันแกงเผ็ดใส่อันบักฟักแม่จ้าพี่น้อง แต่ว่าขัดจังบ้านเฮาเขาเจ้าสิเน้นหวานเนาะจ้ะเนาะอยู่นี่ยายยายเอ๋บ่ได้ใส่น้ำตาลหลายจ้ะเพราะว่าพ่อใหญ่เลาบ่กินหวานอืมบักฟักอันเพิ่งปงหม้อมันก็เลยฮ้อนแฮงกับข้าวมื้อนี้มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องกับข้าวมื้อนี้มีแต่แนวแซ่บๆจ้ะยายเอแลนเฮ็ดกับข้าวพี่น้องโอ้ยอันกล่องสั่นมื้อนี้ยายเอแลนเฮ็ดกับข้าวชั่วโมงกว่ายายเอเฮ็ดแต่ว่าจักแนวพี่น้องใครแต่ว่าเตาแก๊สมันมีหลายหัวเลยเฮ็ดพร้อมกันสองอย่างจังซี้นะจ๊ะเลยบ่ได้มารอฟักทองบักอื้อหน่อยมาแล้ว I have to มื้อวานนี่ว่าแม่นอันเก็บมา สองหน่วยอ๋อ
I've already eaten one.
you eat one แล้วแม่นเหรอ <laughs> ปัญญาว่าไปกินไปแล้วอันนึงนะตำบักถั่วแซ่บๆจ้ะบักถั่วอยู่ร้านนั่นเอเชียกับร้านนั่นอินเดียน่ะพี่น้องแพงแพงยายเอ๋บ่กล้าซื้อแล้วจ้ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นกิโลเนาะพี่น้อง เขาเจ้าเขียนไว้ว่าอันสิบเก้าเหรียญไหมจ้ะ แต่ว่าเขาก็ซื้อแบบว่าหาหน่วยหกหน่วยเขาก็ซื้อได้คือกันจ้ะ บัดนี้ ไข่แน่อยู่บักบักทั่วเทียนพ่อใหญ่เราปลูกไว้ก็พอได้เริ่มกินแล้วจ้ะนี่ อันนี้รุ่นแรกเลยจ้ะ จักแซ่บบ่แซ่บเฮ็ดหยังให้ก็กินเบิด ทั้งหิวข้าวพี่น้องยายเอกก็หิวข้าว กินยาก แต่ว่าถามว่าแซ่บบ่แซ่บแซ่บจ้ะ ไส้กรอกแบบบ้านเฮา ข้าวก็เหนียวจ้ะพี่น้อง อันมึงติดมือไปเบิดเอาโลด จ้าเดี๋ยวยายเอขอตัวกินข้าวต่อกันนะจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจยายเอนำเด้อจ้าจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า